ปลาร้านัวนัว น้ำปลา ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อผงนัวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวนัวนัว บักกอกหนาพร้อมนะครับ บักกอกใส่ลงไป เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเมนูเด็ดเด็ดมื้อนี้ โอ้ยท่านผู้ชมโอ้ยผู้ภาคกันน้ำลายแตก เป็นตาแซ่บหลายเด้อเป็นตาแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตำมะละกอ อนุบาลเด้อนี่เด้อ เป็นไรเชฟได้
จางหน่อยนึง
จางหน่อยนึง
ไม่เป็นไรจะน้อย
ใส่ปลาร้า ปลาร้าต้มปลาร้าแซ่บปลาร้านัวเด้อนี่เด้อ เอาสิเอาปลาร้าเป็นขวดหรือสิเอาปลาร้าดิบมาใส่ก็ได้แต่ว่า แนะนำให้กินปลาร้าต้มเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความ สุขลักษณะ โอ้ย เป็นได้เป็นได้เป็นได้ แซ่บนัด แซ่บนัดแซ่บนัด เมนูเด็ดๆอาหารแซ่บๆของอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้ตำส้มนี่กินได้ทุกมื้อบ่มีเบียร์ คือจังเฮากินข้าวนั่นละ ข้าวเหนียวกินคาบใดก็แซ่บ บ่เบียร์จักมื้อ เมนูเด็ดๆมามาแซ่บแซ่บน้ำกันจ้า